สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำเดือนตุลาคมปี 2566 คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีเมถุน จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เหรียญยังมีสองด้าน ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน หากตอนนี้คุณอยู่กับความทุกข์จงทำทุกวิถีทาง จงอดทน จงตั้งมั่น จงเชื่อมั่น แล้วก้าวผ่านพ้นอุปสรรคในความทุกข์ครั้งนี้เป็นให้ได้ ไปให้ได้ หรือแม้กระทั่งคุณอยู่กับความสุข จงประคองความสุขครั้งนี้ไปให้ได้เนิ่นนานที่สุด ด้วยหัวใจที่มั่นคงแน่วแน่ค่ะ มหาเดวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีเมถุนค่ะ ระมัดระวังอุบัติเหตุ ของหาย สิ่งไม่ดี ข่าวการเจ็บ การเป็น การตาย สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันพัวพันกับคุณค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทางการติดต่อ การเซ็น การเบิก การกู้ เอกสารการขึ้นโรงขึ้นศาลต่างๆ ที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะ ยังคงต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเองค่ะ คนอายุน้อย ลูกบุตรบริวาร จะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ จะได้โชคจากเด็กจากบุตรจากบริวาร จะมีเกณฑ์การตั้งท้องมีบุตร ข่าวดีการมั่นหมายงานแต่งเกิดขึ้นค่ะ จะมีโชคมีสิ่งที่ดี อาจจะเป็นทุกขลาภค่ะ มีทุกข์เข้ามาแต่ก็มีความสุขเข้ามาเช่นเดียวกันค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา มีองค์มหาเทพมหาเทวีคอยคุ้มครอง จะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนอายุน้อย ลูกบุตรบริวารอาจจะนำความทุกข์มาให้ เด็กคนนี้อาจจะเป็นคนคนเดียวกัน ที่อาจจะนำทั้งความสุขและความทุกข์มาให้ก็เป็นไปได้ค่ะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ จะได้โชคจากเพศตรงข้ามค่ะ ผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล ผู้ใหญ่คนนี้อาจจะนำทั้งความสุขและความทุกข์มาให้ก็เป็นไปได้ค่ะ บ้านที่อยู่อาศัยจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆ การทำบ้านใหม่ต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมขยับขยายที่อยู่อาศัย บ้านจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆค่ะ คำพูดจากผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ คำพูดนี้อาจจะเป็นด้วยความหวังดีด้วยนั้นก็ตามแต่ด้วยคนที่ฟังอาจจะรู้สึกไม่ดีก็เป็นไปได้ค่ะ ระมัดระวังการทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงเกิดขึ้นการทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงการทะเลาะวิวาทให้ระมัดระวังค่ะบางครั้งสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังไม่เป็นดั่งใจคิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดั่งใจค่ะสิ่งที่หวังไว้มันไกลเกินไปที่จะเป็นไปได้หรือแม้กระทั่งความรักอาจจะมีเกณฑ์ความห่างเหินเหินห่างเกิดขึ้นค่ะคนทางไกลจะเดินทางมาหาหากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมาอาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกลค่ะจะได้พบเจอกับคนที่อยู่ทางไกลค่ะส่วนตัวคุณเองอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลทั้งเดินใกล้เดินไกลจะได้โชคกับการเดินทางไกลในครั้งนี้ด้วยค่ะเกณฑ์ของความรักแม้จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้แต่ก็ขอให้ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของหรือเป็นรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้าค่ะเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับภาระเหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการสุมรุมเร้าหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาค่ะชีพจรรองเท้าอยู่ไม่ค่อยติดที่มีเกณฑ์การเดินทั้งทางทั้งใกล้และไกลค่ะไม่ค่อยได้อยู่กับที่ในช่วงระยะเวลานี้ค่ะสรุปสำหรับชาวราศีเมถุนประจำเดือนตุลาคมปี 2566 เกณฑ์ของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้แต่ให้ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของส่วนคนที่มีคู่จะได้โชคจากความรักการตั้งท้องมีบุตรบุตรธิดาจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานเหนื่อยกับภาระเหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการงานไม่เป็นดังเป้าหมายแต่ก็ยังมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไปเกณฑ์การเดินทางไกลระมัดระวังอุบัติเหตุสิ่งไม่ดีสุขภาพระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยด้วยค่ะ